นี่คือถ้ำลับที่จะให้เมียรู้พิกัดไม่ได้เด็ดขาดเพราะเดี๋ยวอาหารเลิศรสมากมายถูกแย่งกินซะหมดใครที่กำลังหาสถานที่ที่เป็นเอกลักษณ์ไว้พบปะกับเพื่อนๆหรือครอบครัวความส่วนตัวสูงอาหารที่นี่เน้นความอร่อยจริงๆไม่ใช่แค่ทำพอเอาผ่านร้านที่ยึดถือคำว่ากินปลาเป็นหลักกินผักเป็นยาค่ะแอดมินเต้จ๊าบนี่คือ
เพราะ จะ ความ อา ไม่ นี่
The Cave ถ้ำลับของร้านที่มีชื่อว่า BAJIKA กาญจนาภิเษกซอย9 นอกจาก
นอก
The Cave ที่เป็นห้องส่วนตัวแล้วร้านนี้ยังมีทะเลสาบอยู่ตรงกลางเลยเจ๋งโคตรบรรยากาศภายในร้านก็
ร้าน บรร
cozy อบอุ่นมีห้องจัดเลี้ยงและห้องประชุมอยู่ริมน้ำแบบโคตรหรูหราหรือจะมาที่บังกะโลคาราโอเกะโคตรชิลเป็นหลังๆมีห้องโถงใหญ่ไว้จัดงานแต่งงานสังสรรค์ให้อาหารปลาแล้วที่เฟี้ยวก็คือที่นี่มีสนุกเกอร์คลับด้วยทำอย่างดีและนี่ก็คือพี่เชานะครับหนึ่งในผู้บริหารของร้านมาถึงเขาก็จะให้ผักสดกันมาก่อนเลยเมนูนี้แซ่บซี้ดถึงใจแกงเหลืองปลากระพงหน่อไม้ปลาสดมากพริกแกงใต้เข้มข้นความเปรี้ยวหวานเผ็ดจัดเพื่อนๆเคยเป็นไหมกินอะไรที่เผ็ดมากๆแทบจะไม่ไหวแต่มันหยุดกินไม่ได้เพราะอร่อย
มี อยู่ มัน เม มี
ต่อมาผัดฉ่ารวมมิตรทะเลกระทะร้อนเสิร์ฟกันมาแบบปุดๆอาหารทะเลนานาชนิดเคลือบด้วยซอสรสชาติจัดจ้านในทุกอนูอร่อยที่แปลกใจก็คือซาชิมิรวมของที่นี่คือดีมากมันสดมันชุ่มฉ่ำหอยปีกนกตัวบักเอกดูทูน่านั่นสิเออใช่และตอนกลางวันเขาจะมีอาหารอีสานไว้บริการด้วยนะครับช่วงนี้พิเศษลด
เสิร์ฟ ถูก มัน ดู ช่วง
15% ต้องจัดแล้วครับต่อมาเป็นทะเลคั่วพริกเกลือชุบแป้งมาบางๆกรอบถึงเครื่องสุดท้ายกุ้งแม่น้ำซอสมะขามกุ้งแม่น้ำ
ต้อง ชุบ สุด น้ำ
deep fry ราดซอสมะขามกลมกล่อมร้านเปิดเที่ยงตรงถึงตีหนึ่งมีดนตรีสดเล่นทุกวันเหมาะกับทุกเพศทุกวัยอาหารอร่อยมาก
มี หมอก และ
BAJIKA กาญจนาภิเษกซอย9